สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ยังคงเดินหน้าส่งความสุขต่อไปหลังจากไปส่งความสุขที่กรุงเทพมหานครและล่าสุดที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาสำหรับคิวงานส่งความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลงครั้งต่อไปในวันที่ห้านี้น้องต้องเดินทางไกลขึ้นไปทางเหนืออีกครั้งน้องจะไปขึ้นเวทีในงานพิธีสมโภชอุโบสถหลวงพ่อเดิมพุทธสโลครบร้อยเก้าปีณวัดหนองโพตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เวลาขึ้นเวที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางภาคเหนือทุกทุกท่านไปส่งกำลังใจให้กับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานกันเยอะๆนะครับก็ขอให้น้องแอ้มทีมงานและ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ